และในที่สุดตัวละครตัวใหม่ก็หลุดออกมาให้เราได้รับชมกันสักทีหนึ่ง ซึ่งตัวละครใหม่ตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ UR ตัวต่อไปตัวที่ 4 ที่เคยหลุดมานานมากๆแล้วนะครับ และจากเท่าที่ผมไปดูแอนิเมชันในการใช้ ulti มาบอกเลยว่าโจมตีแทบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเพียงแต่ว่ามันเท่กว่านั้นนั่นเอง เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมตัวละครตัวใหม่ระดับ UR ก็อย่าลืมที่จะช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรร เพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอ๋อสำหรับวันนี้กระผมเองจะมาทำการอัปเดตตัวละครตัวใหม่ตัวต่อไปในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์จีนให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันนะฮะ ซึ่งเอาเข้าจริงผมว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะว่าตัวละครตัวใหม่ตัวต่อไปมันจะเป็นตัวอะไร เนื่องจากพวกตัวละครตัวใหม่ที่มันจะโผล่ออกมาเนี่ยมันเคยหลุดออกมานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่เจ้าตัวแรกเลยนั่นก็คือเจ้าตัว G4 UR ซึ่งก็หลุดมาตามนั้นแบบเป๊ะๆ และถ้าให้ผมลองมาย้อนดูไอ้รูปที่หลุดออกมาเมื่อนานมาแล้ว ตัวละครตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้าตัวซุยริวร่าง UR นั่นเอง และอีกตัวหนึ่งก็คือโบรอสร่าง UR ก็คือร่างที่ 3 2 ตัวนี้ยังไงก็มาแน่นอน และสรุปก็คือเขามาจริงๆครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเจ้าตัวซุยริวระดับ UR นะที่เป็นร่างเสื้อขาด และนี่ก็จะเป็นโพสต์ของทางทีมงานนะครับผมที่เขาได้ spoil ออกมานะว่าตัวละครตัวใหม่ตัวต่อไป นั่นก็คือเจ้าตัวซุยริวระดับ UR ร่างเสื้อขาด บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่มากๆครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมซูมรูปให้มาดูใกล้ๆกันแล้วกันนะสำหรับซุยริวร่าง UR ร่างนี้จะเป็นสายต่อสู้ ส่วนรูปร่างท่าทางของเขานะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะ ซึ่งยังไม่มีรายละเอียด skill อะไรออกมา spoil แม้แต่รูปเดียวเลยนะจ๊ะก็ถ้าให้มาเทียบกับร่างแรกก็ถือว่าแตกต่างกันอยู่เยอะอยู่พอสมควรครับในเรื่องของการใส่เสื้อและก็ไม่ใส่เสื้อผ้า อีกทั้งในเรื่องทรงผมของเขานะ ร่างแรกเขาก็จะมัดไว้สลวยสวยเก๋ ส่วนร่างนี้จะเป็นร่างที่ผมของเขาเนี่ยทำการปล่อยออกมานะครับผม โดยที่แบบอาจจะสาบแพลนทีหรืออะไรพวกนี้นะ ก็คือแบบสวยงามมากๆครับสำหรับร่างนี้ ถ้าให้เทียบกับในอนิเมะบอกเลยว่าตรงตามสูตรแบบเป๊ะๆครับผมไม่มีอะไรคาดเคลื่อน ยิ่งมองดูรูปเหล่านี้บอกเลยว่าอยากให้ตัวละครเขาเข้ามาเร็วๆซะเหลือเกินนะ เพราะตัวผมเองก็อยากรู้ว่า skill ของเขาจะเป็นอะไรยังไงกันบ้าง
ขอแวะขายของกันหน่อยจ้า ตอนนี้ช่อง YouTube Angel DeathGame ได้มีระบบสมาชิกมาแล้ว วิธีสมัครสมาชิกเพียงแค่กดคำว่าสมัคร หลังจากนั้นให้เราเลือกแพ็กเกจในการสมัครได้เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นสมาคมฮีโร่ของวันพันแมนเดือนละ 20 บาทก็จัดกันมาครับณตรงนี้ รูปป้ายแชทสดนี่สวยงามมากมาย
Okay.
เดี๋ยวจะมีอัปเกรดมาเรื่อยๆ แล้วก็อีโมจิครับผมหน้าขำหน้ายิ้มหน้าโลโก้จัดหนักจัดเต็ม ใครที่ติดตามวันพันแมนหรือติดตามเกมเกมอื่นจากช่อง Angel DeathGame ก็อย่าลืมสมัครกันด้วยนะครับ
แต่เห็นมีข้อมูลแว่วๆว่าตัวละครของเขาจะคล้ายๆกับ skill ultimate ของเจ้าตัวกระบองเหล็กระดับ SSR บวกแค่คล้ายนะไม่ใช่เหมือน อาจจะคล้ายในเรื่องของความสามารถนะครับผมที่สามารถ ulti ได้เรื่อยๆ หรือว่ามีสถานะแบบไม่ย่อท้อแบบยังไงตายเกิดอึดขึ้นเลือดลดหมดหลอดแล้วเพิ่มมาใหม่อารมณ์ประมาณนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ และส่วนการโจมตี ultimate ของเจ้าตัวซุยริวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับร่าง SSR ร่างแรกเลยนั่นก็คือการโจมตีแถวแนวนอน 3 ตัวละคร ซึ่งจริงๆเขาก็มีคลิปหลุดการโจมตีออกมาแล้ว แต่ผมยังไม่เปิดเผยนะเนื่องจากรูปภาพหรือว่าคลิปเนี่ยมันยังไม่ได้ชัดแทบจะ 100%เดี๋ยวรอคลิปแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับผมเท่าที่ผมไปหามาได้นะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า
Okay.
ultimate ของเขาเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ เพียงแต่ว่ามันจะเหมือนกับร่างนี้นั่นเองครับคุณผู้ชม
แล้วก็สำหรับพวกตัวละครที่เป็น core ใหม่ ผมก็คิดว่าน่าจะเลื่อนไปเป็นตัวละครตัวอื่นๆแทน เพราะตอนแรกผมคิดว่าไอ้ G4 ตัวเนี้ยน่าจะมาเป็น core หลักอย่างแน่นอนนะของทีมปีศาจตามรูปที่เขาเคยได้หลุดมานะครับที่มันจะมีสัญลักษณ์ core อยู่ตรงนี้นะตรงรูป G4 แต่พอหลังจากตัวละครของเขามันเข้ามาปุ๊บดันไม่มี core skill ซะงั้นกลายเป็น skill ปลุกตื่นขั้น UR เฉยเลยนะ เอาเป็นว่าใครที่คิดจะเปิดซุยริว UR ก็ต้องรอดูเจ้าตัวโบรอส UR กันก่อนอีกทีหนึ่งว่าตัวละครตัวนี้จะมี core skill หลักของทีมปีศาจหรือไม่ ถ้าเกิดว่าเขาดันเอา core skill มาใส่ให้กับเจ้าตัวซุยริวร่าง UR แทนเนี่ยมันจะ over เกินพิกัดแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะว่า core ของฮีโร่เขามีอัศวินจักรกล SSR บวกไปแล้ว เพราะฉะนั้น core ต่อไปก็ต้องเป็นของปีศาจกันบ้างแหละ เหตุผลก็เพราะเท่าที่เราตามๆกันมาก็น่าจะรู้กันดีว่า core skill มันจะสลับกันนะ ระหว่าง core ฮีโร่ core ปีศาจ core ปีศาจ core ฮีโร่คือมันจะสลับกันประมาณนี้นี่แหละ ถ้าเกิดว่ามีแต่ core ของฮีโร่มาอย่างเดียวเลย ทีมปีศาจก็น่าจะไม่ได้เล่นอะไรมากมาย แต่เห็นว่าณปัจจุบันตอนนี้ core meta ใหม่ล่าสุดนะครับที่เขาเอามาเล่นกันนั่นก็คือ core เกริวกันชูประดับ SSR บวกคือเอามาเป็นตัวแท้งตัวป้องกันได้ดีแบบดีสุดๆครับสำหรับ core ตัวนี้ เพราะพวกตัวละครใหม่ๆระดับ UR เขามีการเพิ่มหลอดเลือดนะครับผมหรือว่าหลอดโล่นะ ถ้าจะเรียกให้แบบถูกต้องก็คือโล่คุ้มกันแบบพิเศษหลอดสีม่วงกับเม็ด gem สีเหลืองพวกตัวละครใหม่ๆเหล่านี้ มันมีอยู่แล้วครับภายในตัวคือมันสามารถเพิ่มได้เอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งคอของอัศวินจักรกล SSR บวกรวมไปถึง Super Dark Child ตัวนี้ด้วยนะก็มีการเพิ่มเหมือนกันแถมอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตัวนี้มันแข็งถึกทนทานมากๆด้วย สามารถเอาไปเล่นในคอ meta ของระดับ UR ได้เลยนะจากเท่าที่เพื่อนๆทุกคนไปดูคลิปการต่อสู้มาของประมาณวันจันทร์นะครับหรือไม่ก็วันอังคารที่แล้วนี่ก็สามารถเข้าไปดูได้ตามนี้ บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไทยในเดือนหน้าก็อย่าลืมเปิดกันด้วยนะถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าตัวละครตัวนี้มันลงตู้ตัวดำก็สามารถไปดูกันได้ในโพสต์นะจ๊ะเดี๋ยวยังไงผมเองจะแจ้งให้อีกทีนึงว่าตัวละครตัวนี้ GM เขาใจดีทีมงานเขาใจดียัดลงตู้ตัวดำมาให้เราแบบเน้นๆจ้ะวงลงวงล้อเติมเงินไม่มีแล้วนะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็สรุปโดยรวมแล้วสำหรับตัวละครตัวนี้ยังไงก็มาแน่นอนนะครับภายในเดือนหน้ารูปร่างลักษณะตัวละครก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีโมเดลหรือรายละเอียด skill อื่นๆที่หลุดออกมาเพิ่มเติมแบบมาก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 ขึ้นกระผมเองก็จะรีบทำคลิปออกมาบอกข้อมูลให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับทราบกันทันทีหากเพื่อนๆท่านใดสนใจซุยรงซุยริวอะไรยังไงอยากจะเปิดหรือไม่อยากจะเปิดอันนี้เป็นสิทธิของแต่ละบุคคลเลยนะครับหรือถ้าหากใครอยากจะรอฟังรายละเอียด skill ก็ค่อยรออย่างใจจดใจจ่อและก็ไปตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งตอนที่เรารู้ความสามารถมันแบบครบถ้วนเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้แต่ไม่ท้ายที่สุดเลยเนี่ยก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน